สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา โดยอ้างข้อมูลจากรายงานของ The Wall Street Journal ว่านายเจค ซัลลิแวน ที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาว หารือเป็นการลับหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้กับนายยูริ ยูชาคอฟ ที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศของทำเนียบเครมลิน และนายนิโคไล ปาตรูเซฟ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย ขณะที่ทำเนียบขาวปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการ โดยกล่าวว่าสื่อจะพูดอะไรก็ได้ เช่นเดียวกับทำเนียบเครมลินซึ่งปฏิเสธให้ความเห็นต่อรายงานชิ้นนี้ และระบุว่าเป็นภัยคุกคามนิวเคลียร์ อย่างไรก็ตามรายงานของ The Wall Street Journal ได้รับการเผยแพร่ออกมาเพียงวันเดียว หลัง The Washington Post ได้อ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงในรัฐบาลวอชิงตันว่าได้มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเคียฟ ในเชิงโน้มน้าวให้มีการส่งสัญญาณความพร้อมของการเจรจากับรัสเซีย และขอให้ยูเครนถอนคำพูดว่าจะไม่พบหารือกับรัฐบาลมอสโกตราบใดที่ปูตินยังคงอยู่ในอำนาจ แหล่งข่าวเน้นว่าท่าทีดังกล่าวของสหรัฐไม่ใช่การผลักดันให้ยูเครนเข้าสู่กระบวนการเจรจาอย่างเป็นทางการ แต่เป็นความพยายามที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว ว่าจะยังคงช่วยให้ยูเครนได้รับความสนับสนุนจากนานาชาติต่อไป เนื่องจากมีความเป็นไปได้สูงมากที่การสู้รบจะยืดเยื้อนานอีกหลายปี ทั้งนี้รัฐบาลวอชิงตันมองว่าแม้จนถึงตอนนี้ผู้นำรัสเซียจะยังไม่แสดงท่าทีอย่างเป็นทางการ ว่าจะเปิดโอกาสให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนได้มีโอกาสพูดคุยโดยตรงด้วยหรือไม่ แต่การที่เซเลนสกี้ยืนกรานอย่างเปิดเผยว่าไม่อยากคุยกับปูตินนั้นอาจจะก่อให้เกิดความวิตกกังวลอย่างหนักในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะยุโรป แอฟริกา และลาตินอเมริกา ซึ่งกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายในรอบหลายทศวรรษ ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th